สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะเฟรมวงไฟนะครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดกิจกรรม Kirito and Asuna Special นะฮะ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็เหมือนคลิปก่อนที่ผมบอกคือมันต้องใช้คูปอง สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเซิร์ฟไทยไม่มีบอร์ดนะครับว่าต้องเสียเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะครับ เออ ปุ๊บ แป๊บนึงนะ โอเค ชั้นแรกนะครับ กดเปิดก่อน ใช้เก้าคูปองนะครับ ซึ่งโอกาสได้จะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรม dungeon โหภาพสวยนะ ครับ ชั้นสองก็จะมีสามอันนะครับ ก็จะมี ถ้าสุ่มได้อันไหนได้เจอ ไม่เจอบอสนะอันเนี้ย ปึ๊บ โอ้ไม่ได้เลยเลย โห โอเคครับนี่เดี๋ยวนะ มันข้ามชั้นมาเลยเหรอ อ๋อ นี่คือรางวัลแต่ละชั้นใช่ไหมครับนั่นจะบอกว่าได้อะไรบ้าง โอเคครับ แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่บอกก็คือ ถ้าสมมุติคุณได้ skin Kirito คุณก็จะไม่ได้ คุณก็จะไม่สามารถข้ามมาได้เลยนะครับ หมายถึงว่าคุณจะไม่สามารถเปิดได้อีก น่าจะนะครับ ตามที่ผมฟังมา ปึ๊บ อ่ะ ดูว่าเราจะเสียกี่คูปองนะ เราเปิดโชว์เลย เปิดอย่างรวดเร็วนะฮะ ก็ราคามันจะแพงขึ้นที่ชั้นหลังๆนะฮะ ไอ้ชั้นสอง สองชั้นท้ายอะ แล้วโอกาสได้อาซึนะคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าตามที่อ่านมา โอ้โห ไม่ได้เลยเลย ได้แต่เอฟเฟกต์ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม บุ๊บ อืม เจอบอสใหญ่ ภาพมันสวยอยู่นะ โอเค เปิดเลย ฟึบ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  เปิดเลย เปิดเลย โอ้โห หาบอสใหญ่ไม่เจอ ตอนไหนจะได้ไปชั้นต่อไปเนี่ย เฮ้ย คูปองเริ่มเสียเยอะแล้วนะ เอาบนซ้าย โอ้โห นี่ความเกลือจริงๆ อือหือ เหมาชั้นห้าเฉยเลย ได้ไหมครับกับการเหมาชั้นห้า อ่ะ อ่ะ ชั้นนี้ปุ๊บ เราจะเปิดตรงจุดกลางๆนะ เผื่อแบบจะ คุณดูนะ คุณดูนะ ผมมี สองพันห้าร้อย นะ ผมเปิดทีละอันมันเสียเท่าไหร่ หนึ่งร้อย เปิดไอ้นี่ลัน โอ้โห ไม่เจออันดีๆเลย เปิดนี้ โอ้โห เหี้ย เหลือ สองพันหนึ่งร้อย แล้วนะ เปิดนี้ พันแปด หนึ่ง สอง สาม เอานี้แล้วกัน เอ้ย ทำไมผมไม่ได้วะ อ่ะ เออ เจอบอสสักที ได้คิริโตะเลยปะ The Black Swordman รางวัลนะครับ เราขาดแค่กล่องท่าเต้นในกล่องสามดู ผมจะดูนะครับว่าเราจะสามารถกดเปิดได้ไหม ถ้า ถ้าเปิดแล้วเราจะเปิดได้ไหม ปึ๊บ โอเค ก็ยังเปิดได้อยู่นะฮะ เอ้ย แต่มันไม่มีโอกาสได้ skin อาซึนะเหรอ แต่ผมเห็นเซิร์ฟของไต้หวันเขาบอกว่าอาซึนะน่าจะเป็นคัมภีร์ลึกลับนะครับ โอเคครับ ไหนผมจะขอลองดูหน่อยว่าจะได้ skin เลยไหม ไหนขอดูสิ โอ้ผมไม่ได้สามพันผมมีสามพันเจ็ดใช่ปะ เสียแค่เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองพันเจ็ดร้อยเหรอ ผมนึกว่าผมจะเสียเยอะกว่านี้นะ ไหนขอดูดิ กล่องท่าเต้น นี่
必ず勝つ。
นี่เท่ครับออนเลน The Black Swordman ซึ่งตัวละครก็โคตรกระจอกเลยนะครับ
神はこの世界を終わらせる。
แต่ว่า skin เท่ใช่ไหม <laughs> ก็ได้คิริโตะมาแล้วนะฮะ โอ้โอ้ลองเปิดเอฟเฟกต์ โอเคครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะได้ทำคลิปเกลือๆให้ท่านผู้ชมดูต่อไปครับ ตอนนี้ก็ขอลาก่อนครับ เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เนี่ยเนี่ยสำหรับใครสงสัยนะครับว่า อ่า อาสึนะอาจจะมากิจกรรมไหนนะครับ เห็นเขาบอกว่านี่นะครับ คัมภีร์ลึกลับ แต่ไม่รู้อันไหน ส่วนอันนี้เป็นแค่ สุ่มหาอีโมจิเฉยๆครับ ที่มันแจกไอเนี่ย ผมก็นึกว่ามันจะเป็นของอาสึนะ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปแล้ว บาย